ร่วมด้วยช่วยขายโดย ปูนอินซีปูนดีได้ดั่งใจ เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
ถามคุณผู้ชมนะ พร้อมกับสองสาวด้วย บอกว่าถ้าเรามีร้อยหนึ่งใช้ซื้ออะไรได้มั่ง
โอ้โห
เดี๋ยวนี้นะก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็ห้าสิบบาทแล้วนะ
เอาจริงเลยใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
อิ่มไหมอ่ะ
โอ้โหถ้าเป็นของชอบเจ๊นะ ไปกินปาร์ตี้แลนด์นะไอศครีมบอยร้อยเดียวไม่พอ
ไม่พอด้วย
เพราะเจ๊กินเยอะกว่าร้อยหนึ่งไง
กินก้อนเดียวบางยี่ห้อก้อนหนึ่งร้อยสิบบาท
ใช่
ใช่
ยี่ห้อแพงๆถ้ากินของคาวแกงถุงหนึ่งถ้าเอาแบบว่าอิ่มๆเลยก็หกสิบ
ใช่
อืม
ห้าสิบหกสิบ
ยังไม่มีข้าวเลยเนี่ย
อย่างสิอย่างสิก็ก็ได้ข้าวอีกแต่มันไม่อิ่มนะไอ้น้อยๆนะเพราะต้องมีต้องเอาสอง
ใช่
อ่ะงั้นไม่เอาละไอ้หมวยแกเอาไปเถอะ
ถุงอะ
ขอให้ตายไม่เอาซะอย่างนั้น
อย่างน้อยขอสองร้อยจะได้ครึ่งอิ่ม
นั่นน่ะสินะเอาเอางี้ดีกว่าหนูก็นึกไม่ออกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะช่วยกันแชร์มาดีกว่าค่ะว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะ
เออ อืม อืมทำอะไรได้บ้างเออ
แชร์มาในแฟนเพจของตลาดสดสนามเป้าได้เลยไอเดียใครเจ๋งเอาอย่างนี้
เออ มีอะไร
เรามีกระเป๋านี่เลยค่ะกระเป๋าผ้าตลาดสดสนามเป้าของเราให้ไปเลยสำหรับจ่ายตลาดกันเลยนะคะ
เออ นี
นะ
่
อ๋ออีกหนึ่งที่ค่ะเจ๊ที่หนูคิดว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยสามารถทำอะไรได้
ที่ไหน
พาไปที่อำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
อืม
ไปดูกันว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้าง
วันนี้ขอพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแหมขอบอกว่าที่นี่เนี่ยที่เที่ยวเขาเยอะนะฮะอย่างเช่นกู่แก้วสี่ทิศเมืองโบราณอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีที่ซุกซ่อนอยู่ในผืนดินแล้วก็รอการค้นพบอีกหลายแห่งเลยเลยครับหรือจะเป็นป่าชุมชนเก่าแก่แห่งเดียวของอำเภอเลยที่มีต้นไม้อายุนับหลายร้อยปีซึ่งชาวบ้านบ้านว่านคำทุกคนเนี่ยเขาก็ร่วมดูแลแล้วก็ปลูกป่ากันขึ้นมานะฮะหรือว่าจะเป็นนี่ครับเขื่อนราศีสไลยที่กั้นลำน้ำมูลชาวบ้านเขาก็ไปทอดแหจับปลาหาเลี้ยงชีพซึ่งปลาที่จับได้บางส่วนเนี่ยชาวบ้านก็จะเอามาวางขายกันในตลาดเช้าวางแบกระดินแบบนี้แหละครับแล้วก็ขายกันถูกๆเลยครับ
อยู่ที่ตลาดราศีสไลด์กันคุณผู้ชมเป็นแบบว่าตรอกเป็นซอยเล็กๆนี่แหละนะมีแผงขายของเต็มเลยทุกอย่างคึกคักแผงใหญ่เลยนะคะแต่จริงๆแม่ค้าเนี่ยมีประมาณห้าคนคนนึงเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละแผงนี้คนนี้ขายอยู่ประมาณสามช่องนี้นะ
ค่ะ
บ้านนี้บ้านนี้สองช่องนี้
ค่ะ
มีปลาอะไรบ้างเนี่ยคะ
ปลาปลาตะเพียนค่ะ
ปลาตะเพียนนี่มีตัวใหญ่
ตอนนี้ปลาจุก
ที่นี่ปลาแม่น้ำเยอะนะคะแม่น้ำมูลกองละยี่สิบทำอาหารได้เป็นหม้อเบลเลอร์เลยนะคะปลาเยอะมาก
มาถึงถิ่นอีสานทั้งทีก็ต้องหาพืชผักผลไม้อีสานกินด้วยนะครับถึงจะครบสูตรนะฮะอย่างลูกดำๆนี้ดูสิคุณผู้ชมแปลกตากล้ากินไหมล่ะหมวยเล็ก
อันนี้ลูกอะไรคะ
ไอ้นี่ลูกลูกบักลำดวนจ้า
หน้าตาเหมือนองุ่นนะแต่ลูกเล็กนิดเดียวสีดำ
จ้า
เปรี้ยวไหมแม่
ออกเปรี้ยวจ้าลองชิมดูจ้าล่ะ
แล้วลูกสีเหลืองๆอะคะ
บักยางค่ะ
บางอย่างคือคือลูกอะไรอะคะ
เป็นเป็นผลไม้ป่า
หน้าตาแบบเหมือนกระท้อนเหมือนมะไฟแต่หลายๆลูกรวมกันเป็นพวงๆสวยด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะสวยด้วย
มันชื่อบักยางเพราะว่ายางมันเยอะนะคะแม่ขายไงคะเนี่ย
ปุ่มละสิบบาท
กลุ่มละสิบบาท
ปุ่มปุ่มปุ่มภาษาลาวเพื่อนปุ่มจ้ะ
อย่างนี้เรียกเป็นปุ้มปุ้ม
ก็กำละสิบบาทเลยน้องล่ะเอ้ยสินค้าที่นี่นะฮะก็จะเน้นตามฤดูกาลนะครับทั้งผักเอ่ยปลาเอ่ยหาอะไรได้ก็เอามาขายรวมถึงเกลือถุงแบบนี้ด้วยนะฮะเชื่อไหมครับว่าชาวบ้านบ้านหนองน้ำเค็มเนี่ยเขาเอาดินมาจากพื้นเนี่ยแหละคุณผู้ชมมาต้มเป็นเกลือขายเดี๋ยวเราจะให้พี่เสวกคนราศีเนี่ยพาไปดูกันดีกว่านะครับ
รางไม้อันนั้นเต็มเลยเอาไว้ทำอะไรอะคะ
นี่คือการต้มเกลือของคนในท้องถิ่น
ทำไมถึงต้มเกลือ
เพราะว่าตรงนี้เป็นดินเค็มครับ ทุ่งกุลา
มีดิน
เขตเขตนี้ดินเค็มครับดินเค็มมากเลยครับนี่ไงครับสาเกลือที่ขึ้นนี่ครับ
ดินเค็มเยอะ จริงๆมันเฉพาะข้างบนอย่างนี้ป่ะหรือว่าจริงๆไอ้ดินที่ที่อยู่ข้างล่างพวกนี้มันก็เค็มเหมือนกันแหละ
ใช่ครับข้างล่างก็เค็มเหมือนกันครับอันนี้เป็นรางสำหรับใส่ดินที่มีเกลือ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เอาน้ำเทครับพอเทเสร็จปุ๊บเอาถังมารองข้างล่างนี่ตรงนี้นี่ครับ
อ่า อ๋อมันมีช่องอยู่
น้ำมันก็จะหยดติ๋งติ๋งลงตรงนี้
ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะทำเกลือกันตอนหน้าแล้งเท่านั้นนะฮะพอได้น้ำเกลือจากการกรองก็จะเอาน้ำเกลือที่ได้เนี่ยไปต้มจนแห้งเหลือแต่เกลือแบบนี้แหละครับ
สีมันจะไม่ขาวมากเนาะ
อืมเค็มเนี่ย
<laughs> เค็มอยู่ มันเอาไปทำอะไรได้บ้างคะเนี่ยเกลือนี้
อันนี้ทำปลาแดกปลาร้า ทำกับข้าวปรุงอาหาร
อืม สารพัด
แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ทำนาไม่ได้ข้าวก็ต้องทำเกลือเอาไปแลกข้าวที่อื่น
มาทางนี้มันมีแรงเกลือพวกก็เอาแลกกันตกเกลือแล้วก็ไปแลกเขาทั้งพุ่น
อืม
อืม
ทั้งพุ่นมีเขาก็มาแลกเกลือทั้งนี้นะครับ
อืม
อ๋อเดี๋ยวนี้เราก็ไม่เป็นแลกกับใครแล้วนะคะ
แลกเขาแลกฟืน ส่วนมากจะมาซื้อเอาครับกิโลละยี่สิบบาทคือกันกับเขา
เออ
อ๋อ
เพื่อเพื่อเขาเกลือนี่ขายดีกว่าเขา
เออ
มันไม่มีผู้ต้มครับมันไม่มีผู้ต้มแล้ว
ไม่มีใครต้มแล้วเนาะ
ครับ
พอเข้าช่วงหน้าฝนนะฮะผืนดินในเขตทุ่งกุลาก็จะกลายเป็นท้องนาครับซึ่งความเค็มนิดๆของดินเนี่ยแหละฮะทำให้ข้าวหอมมะลิของที่นี่คนราศีเขาการันตีเลยว่าหอมอร่อยกว่าที่อื่นๆแน่นอนเลยแหละครับ
ที่นี่เขาปลูกข้าวอะไรกันบ้างคะ
อันนี้เป็นข้าวสองสายพันธุ์สีเขียวจะเป็นข้าวหอมมะลิ
สีเขียว ค่ะ
อีกตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้าวเหนียวดำข้าวแถวนี้สวยไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากมายข้าวสวยโดยธรรมชาติครับ
เมื่อกี้ที่เรากินข้าวที่เราเห็นแบบหอมๆอร่อยๆที่ร้านนี่คือ
เป็นข้าวจากแถวนี้แหละครับเพราะว่าข้าวพวกนี้มันจะชอบพื้นที่ที่เป็นดินเค็ม มันจะหอมเป็นพิเศษ
อืม
แหมคนราศีนี่สบายนะคุณผู้ชมไม่ต้องออกไปไกลเลยนะฮะอยากกินข้าวโน่นไปทุ่งนาอยากหาปลาอะไปลำน้ำมูลอุดมสมบูรณ์จริงๆนะฮะแล้วถ้าได้กินด้วยกันเนี่ยโอ้ยฟินสุดๆคุณผู้ชมนี่เรามากันที่ร้านวังอุ่นนะฮะที่นี่เขาก็จะเน้นเมนูปลาย่างต้มแซ่บปลากดเอยลาบปลาเนื้ออ่อนเอยปลาทอดราดน้ำยำเอยลาบปากเธอนะหมวยเล็กแถมกินกับข้าวกล้องหอมมะลิแบบนี้อุ้ยฟินคุณผู้ชมนะฮะถ้าเกิดว่ามีโอกาสผ่านไปจังหวัดศรีสะเกษต้องขอบอกว่าแวะไปเที่ยวไปกินแบบหมวยเล็กได้เลยนะฮะรับรองว่าคุณผู้ชมจะติดใจเมืองเล็กๆที่ชื่อราศีสไลอย่างแน่นอนละครับ
เห็นไหมล่ะว่าเงินหนึ่งร้อยบาทซื้ออะ ได้ต้องเยอะนะคะ
ต้องเยอะต้องแยะแน่
ปลาเปอร์อะไรอย่างนี้ทุกอย่างซื้อได้หมด
เกลือ
ผลไม้ผลผลหมากรากไม้หมักนุ่นหมักนี่อะไรได้หมดเลยเห็นไหม
ใช่ สิบบาท อืม
แต่ว่าอันสุดท้ายซื้อยังไม่ได้นะคะ ที่ร้านสุดท้าย
ใช่
อันนั้นกับข้าวเต็มอันนั้นทีมงานจ่ายนะฮะ
อืม อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้เออ
อันนั้นหนูไม่ได้จ่ายนะคะเห็นไหมจริงๆถ้าบอกว่าไปตามตลาดต่างจังหวัดเนี่ยเงินหนึ่งร้อยบาทสามารถซื้อของได้เยอะจริงๆ
เออ อืม
คำกล่าวของหม่อมเจ้าสิทธิพรกิดากรคือเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิของจริง
เออจริงๆ
นี่ ก็สุวรรณภูมิแปลว่าแผ่นดินทอง
อืม
ที่เขาพูดกันเราก็เชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าข้าวที่อร่อยที่สุดมาจากทุ่งกุลาร้องไห้
นะ
ใช่เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยดิน
เพราะ
ดินเค็ม
เค็มหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาปลูกอะไรก็จะออกงอกงามแล้วก็
นี่ไง แสดงแสดง
อร่อย
อร่อยมัน
ว่าเกลือ
รสชาติดี
หอม
มีประโยชน์
เพราะว่าความเค็มของดินนอกจากนั้นเนี่ยเกลือก็ยังเอามาใช้ได้มีประโยชน์อีกด้วยก่อนจากกันวันนี้คุณผู้ชมค่ะเรามีข่าวดีจากมูลนิธิ King Power ค่ะนี่คือสายข้อมือคืนความสุขรักกันไว้เถิดค่ะสัญลักษณ์สร้างความปรองดองสมานฉันท์แก่คนในชาติสามารถร่วมบริจาคได้ในราคาเพียงเส้นละสิบบาทรายได้จากการบริจาคทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเราจะมอบให้กับคณะรักษาความสงบแห่งชาติเพื่อสนับสนุนกิจกรรมคืนความสุขค่ะ
อืม
บริจาคได้ที่ King Power Downtown Complex สาขารางน้ำศรีวารีและพัทยาแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์เฉพาะสาขาที่ร่วมรับบริจาคนะคะแล้วก็จุดกิจกรรมคืนความสุขของคณะรักษาความสงบแห่งชาติทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center หนึ่งหกสามหนึ่งค่ะ
อืม
วันนี้เวลาหมดแล้วเราจะไปกินดินโป่งกัน
ไอ
เขาไปทำกับข้าวก่อนนะไปดี
อ่ะ
ไป
กว่า
ไปดีกว่าเจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้า
ลาลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้